ห้า เทคนิคการทำ TikTok SEO นะครับวันนี้นะครับการทำ TikTok SEO เนี่ยมันเป็นการทำให้ Search Engine เวลาคน search หา keyword ต่างๆเนี่ยจะเห็นคลิปของเราก่อนนะครับฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเขาจะ Search Engine ในโซเชียลไหนก็ตามรวมทั้ง Search Engine ใน TikTok เองก็ตามเนี่ยเราจะขึ้นเป็นวิดีโอแรกๆมาทำกันนะครับทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจนะครับแล้วก็แชร์คอนเทนต์นี้ให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับให้เราเลือกใช้ keyword นะครับที่เป็นแฮชแท็กนะครับฉะนั้นวันนี้การสร้างตัวตนของเราเนี่ยเราต้องมีชุดแฮชแท็กที่เป็นชุดประจำของเรานะครับแล้วตรงเนี้ยมาเป็น keyword ประจำอย่างของผมเนี่ยก็จะมี keyword ประจำของผมอยู่ประมาณ ห้าหก keyword นะครับซึ่งอันนี้เราก็จะใช้เป็นตัว keyword เพื่อให้กระตุ้นเวลาคน search หา keyword ห้า keyword เนี้ยเราจะขึ้นก่อนนะครับอันที่สองครับอันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับคือต้องใช้เพลงที่มันฮิตนะครับยิ่งเพลงฮิตเป็นกระแสเนี่ยจะยิ่งทำให้เกิดการเติบโตได้ไวมากมีอยู่คลิปนึงนะครับผมก็แค่ใช้ภาพอย่างเดียวนะมีรูปผมชี้ไม่ต้องพูดอะไรแต่ใช้เพลงที่ฮิตณตอนนั้นเลยนะครับโอ้คนดูเกือบแสนคนนะครับภายในแป๊บเดียวไม่ถึงเดือนนะครับอ่าอันที่สามครับผมรักษาคุณภาพของคอนเทนต์ไว้นะครับวันนี้ เราต้องหมั่นศึกษาพัฒนาตัวเองตลอดเวลาหาข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดตให้กับฐานแฟนคลับของเราถ้าเราสร้างตัวตนแบบไหนไว้แล้วเนี่ยเราควรจะมีข้อมูลที่อัปเดตตลอดเวลาเพื่อให้คนติดตามของเราเนี่ยเข้ามาติดตามเรามากขึ้นแล้วไฮไลท์ครับเวลาคนเข้ามาติดตามเราเนี่ยทาง TikTok เองก็จะส่งคลิปเก่าๆของเราให้คนเหล่านั้นดูก็จะเพิ่ม engagement ให้คลิปเก่าๆเราได้อีกมหาศาลด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับอันที่สี่ก็คือนำเสนอเนื้อหาที่ทำให้ผู้ใช้มีส่วนร่วมได้เช่นวันนี้ผมทำคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะช่วยมีส่วนร่วมกับผมก็อาจจะช่วยกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนอื่นกดคอมเมนต์มาคุยมาสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ใช่แค่กดหัวใจอย่างเดียวนะครับอันนี้คือการเขาเรียกว่า engagement ที่มีส่วนร่วมก็ยิ่งทำให้ TikTok เนี่ยเกิดการนำส่งคลิปนี้อีกมากมายนะครับและ ต่อไปครับอันที่ห้านะครับก็คือให้เราเชื่อมนะครับลิงก์นะครับไปในแพลตฟอร์มของเราที่มีเว็บไซต์ส่วนตัวต่างๆเนี่ยในหน้าโปรไฟล์หรือในหน้า คอมเมนต์หรือตรงไหนก็เราสามารถเชื่อมได้ก็ลองเชื่อมดูนะครับอันนี้ผมเองเนี่ยก็จะมีอยู่ที่โปรไฟล์ของผมเลยนะครับก็สามารถเข้าไปดูลิงก์ต่างๆเพื่อเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเรานะครับอ่าอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะไปส่วนของ SEO ในฝั่งของอีกแอปหนึ่งด้วยนะครับและสุดท้ายครับผมอันนี้ห้ามพลาดนะครับอย่าลืมแชร์ไปที่แพลตฟอร์มอื่นครับผมเวลาผมทำคลิปเสร็จเนี่ยผมก็จะเอาคลิปนี้แชร์ไปในโซเชียลอื่นๆเพื่อให้เขากดเข้าไปดูและลิงก์กลับเข้ามาที่ TikTok นี้อีกทีหนึ่งก็กระตุ้นทำให้เกิด engagement สูงขึ้นแล้วทำให้ SEO เราถูกดันได้อย่างง่ายๆนะครับโอเคหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าอย่าลืมนะฝากคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับผมโค้ชเอกออนไลน์ง่ายนิดเดียวสวัสดีครับ